หยาบทั้งละเอียด แต่ตัวหยาบมันเป็นแค่ผล
อืม
แต่ตัวที่มันจุดเริ่มต้นจริงๆก็คือตัวนี้ที่มันสำคัญ
อืม
เพราะเรามีตัวนี้อยู่
อืม
มันก็เลยส่งผลตลอดเวลา
อืม
แล้วด้วยความไม่รู้ของเราอ่ะ มันก็ไม่ไปเห็น แล้วมันก็ไปผลักดันไปเอาปลายเอาโลกธรรมเอาทุกอย่าง
อืม
วิ่งหูตูบอ่ะ
อืมอืม
ไล่ตาม
อืม
ทุกอันที่เกิดขึ้น
เราก็เห็นแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้วิธีแก้
ก็กลับมาอยู่กับ มรรคกับทางกับ
อืม ก็คือ
ปัจจุบันที่
ละลายตัวตนอย่างเดียว
ใช่
แล้วทุกอย่างมันจะมาหมด
ใช่
เออ และตัวตนเนี่ยเป็นตัวต้นเหตุ อัตตาตัวตน
ค่ะ
ไอ้อัตตาตัวตนเนี่ยมันจะเป็นอาหารป้อนไปหาจุดนั้น
อืม
พอป้อนไปหาจุดนั้นแล้วเมื่อเกิด อยากนู่นอยากนี่อะไรก็กระจายไปทั่ว
วิ่งไปทั่ว
เพราะฉะนั้นเพื่อวิธีแก้คือละอัตตาตัวตน พอเรา ไม่ป้อนอาหารให้ ทุกอย่างมันก็จะเหี่ยวแห้งไปหมดเอง
ใช่มันเห็นเลยว่ามัน
มันก็จะคลาย มันก็จะคลายออกคลายออก คลายออก มาเข้ามาดีดิ
คนส่งการบ้านไม่จำเลยหลวงพ่อพูดอะไรเมื่อวานนี้ต้องไปเดินทบทวน
อ้าว
เอ๊ะคำว่าพอของหลวงพ่อนี่พออะไรบ้างคะหลวงพ่อ
เอาหมายว่า อยู่กับปัจจุบันเนี่ยอดไหม
อดไหม
อดไหม อดอยากไหม
ก็หลวงพ่อมันมี
มาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยอดอยาก
ตอนนี้ เอาของหนูนะ
ของเราแต่ละคน ไม่ต้องไปเอาคนอื่น
ตอนนี้หนูเริ่มหิวแล้วค่ะ
หิวก็ไปกินดิมีกินเปล่า
มีเยอะแยะแต่หนูมือไม่ว่าง
อ้าว เหตุที่มือไม่ว่างเพราะอะไรรู้ไหม ตรงนี้แหละเหตุที่มือไม่ว่างเพราะใจมันคิดไปข้างหน้า แต่ไอ้ตัว สิ่งที่ร่างกายต้องการคือหิวตรงนี้
ค่ะ
คือถ้าไม่ได้กิน แล้วยังจะคิดไปข้างหน้าอยู่ตลอดมันก็จะหัวทิ่ม เข้าใจไหมอารมณ์ก็จะหงุดหงิด เพราะว่า ร่างกายมันบอกแล้วหิว
ค่ะ
เราก็ไม่ป้อนให้มัน เราก็คิดไปข้างหน้า ข้างหน้ายังไม่เสร็จข้างหน้ายังไม่เสร็จ พอเราตะกายไปข้างหน้าไอ้ร่างกายนี้มันร่างกายมันอ่อนแอลงเพราะอาหารไม่ป้อนมัน
ค่ะ
มันก็หงุดหงิด เลยไอ้ข้างหน้านั้นเราก็เลยพานหาใครไปเรื่อยเลย
นี่ถูกกับหนูที่สุดค่ะ
เอ้า อันนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างนี้เลย ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ เข้าใจไหม เราต้องอยู่กับปัจจุบันหิวก็ต้องกิน ก็ เลี่ยงไปหน่อย หาอะไรรองท้องนิดนึงก็ร่างกายหิวก็ต้องกิน เข้าใจไหม
เช้ามาหนูก็น้ำเปล่าแก้วหนึ่งสองแก้ว
ไม่มันก็มียาหาอะไรกินก็ได้รองท้องมัน
แต่กิจวัตรประจำวันของหนูคือน้ำเปล่าก่อนถึงจะกินอย่างอื่น
ก็น้ำเปล่าแต่ใช้น้ำอุ่นซะ
ค่ะ
นะน้ำอุ่น เราพวกเราเนี่ย เคยชินกับที่ต้องกินน้ำอยู่แล้วถ้าไม่กิน หมอเขาก็บอกว่าไม่กินน้ำ จะเป็นโรคหัวใจ ต้องหาน้ำกินก่อนตอนเช้า นะยิ่งอายุมากๆต้องกินน้ำแต่น้ำนั้นดีที่สุดคือน้ำอุ่น เข้าใจนะ เห็นไหมตกลง ที่เราอารมณ์ไม่ดีตอนเช้าเนี่ย ก็เพราะหิวแล้วเราไม่แก้มาให้ตรงจุด เราออกมาอาละวาดคนอื่น ฟาดซ้ายฟาดขวา เข้าใจป่ะใช่ป่ะ
เป็นบางวันนะคะหลวงพ่อ
ก็เป็นบางวันไง เป็นทุกวันเราก็เขกกบาลให้แล้ว อันนี้เราจะพูดถึงว่า อะไรเป็นเหตุผลของการที่เราหงุดหงิด หรือแต่ละคนหงุดหงิดเมื่อเราหงุดหงิดใส่คนอื่นเขา คนอื่นเขาก็เข้าใจว่าที่เราหงุดหงิดไปอ่ะที่จริงเราไม่ได้เจตนาจะไปใส่คนอื่นเขาหรอก เราจะแก้เวทนาในตัวเราที่หิว เข้าใจไหม จะแก้ความหิวของเราแต่มันร่างกายมันไม่บอกว่าแก้ความหิวหรอกมัน ไป โวยวายคนอื่น คนอื่นก็เข้าใจว่าไป เครียดเขา เขาก็เลยเครียดตอบก็เลยเป็นปฏิฆะเช่นเดียวกัน คนอื่นเขาก็เป็นแบบเดียวกับเราแหละ แล้วเขาก็เร่งอย่างเดียวกับชีหนูอ่ะ พอชีหนูเห็นว่าเขาเครียดใส่มา ก็นึกว่าเขาเครียดตัวเอง ที่จริงเขาก็เครียดกับหิวของเขาเหมือนกัน พอเข้าใจไหมเนี่ยอ๋อมันเป็นแบบนี้เองเนี่ยเราก็จะได้เข้าใจมัน อ๋อที่ตกลงที่เราเข้าใจกันเนี่ยอ๋อเขากำลังแก้ ความเจ็บปวดในตัวเขาพระพุทธเจ้าเรียกว่าเวทนา เข้าใจไหม
หิวนี่ก็เป็นเวทนา
ใช่ เข้าใจไหมเนี่ยหิวเนี่ยก็เวทนา เวทนาเจ็บหิวรู้สึกทั้งหลายเนี่ยเวทนาหมด รู้สึกปวดท้องรู้สึกไม่ดีเลยวันนี้รู้สึกไม่สบายเลยเวทนา นะเมื่อเรารู้สึกไม่ดีเลยเนี่ยไม่สบายเลยหน้าตาหงุดหงิด แต่แทนที่เราอะหงุดหงิดกับตัวเราแต่หน้าที่มันแสดงออกอะคนข้างๆก็นึกว่าไปเครียดใส่เขา เข้าใจยังเขาคิดว่า เช่นเดียวกันคนอื่นเขาก็เป็น เขาก็เจ็บปวดในร่างกายเขาเหมือนกันมีเวทนา เมื่อเขามีเวทนาในตัวเขา
ก็หน้างอ
เขาก็หน้างอหน้าหงิกเราก็คิดว่าเขามาเครียดใส่เรา เข้าใจไหม เราก็เลยงอนกันไปงอนกันมาแต่ที่จริงต่างคนต่างแก้ เวทนาในตัวเอง เข้าใจบอ ถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วเป็นไง
ไป
เอาแค่นั้น
ไม่ต้องไปหัวชาอีก
เราก็จะรู้ว่าอ๋อความโกรธกันของมนุษย์ทั้งหมดเนี่ย มันเกิดจากเข้าใจกันผิดตรงนี้ เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาเครียดใส่เราหรอก แต่เขากำลังแก้เวทนาในตัวเขา หรือว่าเขากำลังรับกรรมผลแห่งกรรมในตัวเขา เพราะทุกคนก็สร้างกรรมจริงไหม สร้างกรรมไงรู้ไหม คือไอ้ที่เครียดใส่กันน่ะ เอาเครียดบอกวันนี้สมมติเราเครียดใส่กัน เพราะเราเข้าใจกันผิด ผลที่เราเครียดใส่กันน่ะ ผลของมันเครียดใส่กันนี่คือเราสร้างกรรม เข้าใจไหมเนี่ยสร้างกรรมโดยไม่รู้ตัวเป็นอย่างนี้ เมื่อเราสร้างกรรมใส่เขา เขาก็จะเครียด นะ วันรุ่งขึ้นเขาก็เครียดใส่เรา แต่ที่เขาเครียดใส่เราเขาเครียดแก้ของเขา แต่ที่เราเห็นว่าเขาเครียดใส่เราเพราะเรากำลังรับกรรม ผลกรรมมาเดินทางมา เข้าใจยัง เขาไม่ได้มีความตั้งใจจะมาเครียดใส่เราอะ เหมือนกับชีหนูก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะ มาลงเล้งใครหรอกแต่มันหงุดหงิดหิว เข้าใจยัง มันก็แบบเดียวกัน เข้าใจนะ ตกลงที่เราไม่พอใจกันเพราะเรื่องนี้ นะเรื่องเข้าใจกันผิด คิดว่าอยู่ดี ไม่ได้ทำอะไรให้สักหน่อยแต่มันมาเครียดใส่ให้มันจะเป็นอย่างนี้แต่ละคนคิดว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้ทำอะไรให้กันสักหน่อย นะ อยู่เราอาจจะบอกว่าก็เช้ามาเราอยู่ดีๆอ่ะ แล้วต้องไม่ได้ทำอะไรให้สักหน่อยแต่ทำไม มาเครียดใส่เราที่จริงเขาเครียดในตัวเขา เข้าใจบอ อย่างเงี้ยเราก็จะอ๋อพอเห็นอย่างนี้ปั๊บใจเราเป็นไง ไม่ใช่เบาโล่งเดียวเรายังสงสารเขาด้วย เข้าใจไหม เช่นเดียวกันเขาก็สงสารเรา กำลังหิว นะหรือว่ากำลังปวดฟันหรือกำลังปวดท้อง นะเราถึงเครียดอย่างนี้ ถ้าเพื่อต่างคนต่างคิดอย่างนี้ ก็มันก็จะออกสีหน้าที่เอาใจช่วย มันก็จะเบาหมด เข้าใจเนอะ ถ้าลองเดี๋ยวตั้งแต่วันนี้ไปดูดิ เรายัง ฉุนใครอีก แสดงว่าเราปัญญาเราไม่เดิน <laughs> จำไว้นะเวลาฉุนเวลาเราเครียดใส่ใครก็ตาม เพราะใครเราเครียดใส่ใครเนี่ยเพราะเวทนาในตัวเราเราเลยเครียดใส่เขา แต่เราก็ไม่รู้หรอก ก็เราก็ไม่ได้เครียดใส่เขาหรอก เช้ามาที่เราทำอะไรต่ออะไรเนี่ย คือเราไม่แก้เราแก้เวทนาตัวเราอย่างเดียวแหละ นะแต่มันเป็น อะไรพาดซ้ายพาดขวาโดนคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นคนอื่น ก็พาดซ้ายพาดขวามาหาเราอย่างเงี้ยอย่ามองว่าเขาแกล้งเรา นะอย่ามองว่าเขาแกล้งเราหรืออย่ามองว่าเขางอนเราให้มองว่าเขากำลัง ร่างกายไม่ดีแล้ว กำลังปวดท้องปวดหัวอะไรอย่างนี้ นั้นเวลาใครมีอะไรดีดมาหาใครก็ตามเขากำลังมีปัญหาในร่างกายเขากำลังทุกข์ เข้าใจนะ เอายังไม่ได้ปัจจุบันคืออะไรเลย
หิว
คนอื่น เจี๊ยบบ้างไง
แต่ก็เริ่มเข้าใจแล้วค่ะไอ้ตัวที่เข้าไปรู้ไปมันก็คือตัวอัตตาของเราอีกตัวหนึ่ง มันไปเห็นสภาวะ แล้วก็ไปจ้อง เหมือน แต่ว่ามันยังเมตตาไม่ลงว่าเอาใจช่วยค่ะมันยังไม่ลงว่าจะ ให้ยังไงโมทนาหรือเอาใจช่วย
ที่มันยังไม่ลงเพราะมันยังไม่ปล่อยใจจริงว่า ความเป็นจริงนะ ความเป็นจริงที่เขาแสดงต่อเราเนี่ยเขากำลังแก้เวทนาในตัวเขา
เจ้าค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเรา
อ๋อไม่เกี่ยว ตัดออกไปเลย
<laughs> ไม่ต้องไปคิดว่าทำไมเขาต้องทำกับเราอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเขาไม่ได้ทำอะไรกับเราหรอก
ค่ะ
เขากำลังแก้ ความปวดท้องของเขา
เพื่อนเพื่อนชอบเทความเหนื่อยมาให้อ่ะ
ใช่ไหมเราคิดไปเอง
<laughs> ใช่
ชอบรับ
ชอบรับค่ะ
อืมอืม
รับทุกอย่าง
ไปรับไปแบก
อืม เราทำอะไรก็ทำ นะแต่นี้เราทำไม่ไหวไม่ไหวก็วาง เดี๋ยวมีคนทำเองไม่ต้องห่วง
ใช่ คือจริงๆคือที่หนูทำมาเรื่อยๆเนี่ยถ้าอยู่ในสภาวะดีๆมันไม่เคยไม่ไหวนะคะมันก็ไปของมันได้เรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือตัวที่เป็นจริงๆคือไปเกาะอารมณ์ที่ ไปรับกระแสอารมณ์ที่ อ๋อเหนื่อยคนนี้บ่นเหนื่อยคนนี้บ่นเหนื่อยคนนี้บ่น
อืม อืม
เราก็ไปรับของเขามาแล้วก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ก็เนี่ยเราออกไปรับทำไม
ใช่ ไอตัวนี้แหละหลวงพ่อที่มันแบบไปโง่ตลอด
อืม
อืม
ให้ค่าตีความหมาย
ใช่ มันจะไปแก้แทนเขาอะไรเงี้ยไปจัดการ
อืม ความหลุดออกไปไง
ใช่
มันหลุดออกไปไม่อยู่กับอารมณ์ไม่อยู่กับปัจจุบัน
ค่ะ
นะมันหลุดออกไป หลุดไป จะไป
ค่ะ
อะไรเป็นคนเก่ง
เจ้าค่ะ อันนั้นแหละ
<laughs> อันเนี้ยก็เหมือนกัน ขนาด พระเนี่ยอย่างเราเนี่ยอยู่ดีจะสอนเราต้องรู้ว่าแต่ละคนนั้นเขาศรัทธาแล้ว ถึงจะมานั่งแล้วเอามานักเรียนอะไรเนี่ยเราพูดได้ถ้าใครวันนี้อารมณ์ยังงอนๆอยู่ก็ไม่ต้องมา <laughs> เขาวันนี้เขายังไม่ศรัทธาแล้วก็ปล่อยไม่เห็นเลย
ไม่เห็นต้องเรียกมา
ก็ใช้อย่างนี้นั่นนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน ถ้าเขายังไม่อาราธนาอย่าเทศ
Yes
<laughs> นี่ขนาดพระนะ พระพุทธเจ้านี่ถึงสอนไว้สุดยอดหมดเลย
อืม
คือ แค่ว่า คนที่เราจะถ่ายทอดให้เขาเนี่ยเขายังอารมณ์บ่จอยอ่ะ อย่า
กำลังยุ่งยุ่งอยู่
ไม่รู้ก็ดูอารมณ์เขายังไม่รับอ่ะ
ค่ะเข้าใจ
อย่าไปยุ่ง
ก็ สอนไปเขาก็ไม่รับ
ใช่
ไม่ใช่
ไม่รู้เรื่อง
แค่อ้าปากไปก็มองว่าเขามองว่าเราจะไปสอนเขาเขามองว่าเราจะไปด่าเขา
ใช่ จะไปด่าปฏิฆาทันที
จับผิด
จับผิดตลอด
<laughs> จะปิด
ก็เลยฟาดกลับมา
เพราะฉะนั้นมันจะเผลอกันบ่อย
ค่ะ
โดยเฉพาะคนเริ่มรู้ธรรมเนี่ย
อยากถ่ายทอด
อยากแสดง
อยากถ่ายทอดอยากจะให้เพื่อนรู้
ค่ะ
แต่เพื่อนตอนนี้มันยังไม่ได้ศรัทธามันก็ยังเป็นเพื่อนกัน แล้วเราก็อยากจะไปเตือนเขานี่แหละเราก็จะโดนอัดกลับมาเฮ้ยแต่ว่าเอ้ย พอเราก็พูดดีๆทำไมมันเคืองเราเราก็เลยเคืองตอบมันก็เลยเกิดปฏิฆะ
มันก็เลย
แล้วเนี่ยได้ที่เราจะไปถ่ายทอดเขาอ่ะ เขากำลังปวดเมนอยู่
เลยไม่มา
กำลังหงุดหงิดอยู่
<laughs>
หนูเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจยังอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาดีด
เขามีเวทนาของเขาอยู่
เวลาเราปรารถนาดีอย่างเต็มที่ไปเขาไม่ตอบรับ เพราะเราปรารถนาดีตอนที่เขายังไม่ได้
ไม่ต้องการไม่ศรัทธา
อาราธนาเรา <laughs> ยังไม่อาราธนาเรา
ไม่ราธนาด้วยคือทุกอย่าง
<laughs> คือยังไม่เปิดใจรับนั่นแหละ
ใช่ไม่เปิดใจ
เมื่อเขายัง
คนที่คิดจะไปสอนก็แสดงว่าส่งจิตออกไปแล้ว
เมื่อเขาจะไปสอนก็ส่งจิตอ่อกเพราะคนรู้ทำใหม่ๆรู้นิดๆหน่อยๆเนี่ย
ใช
เริ่มรู้เริ่มเห็นมุมมองเนี่ย ด้วยความเห็นแล้วมันรู้โอ้มันยาก ก็อยากจะบอกเพื่อน
อือฮึ
นะทุกคนก็เป็นเราก็เป็นมาก่อน นะมันก็อยากจะบอกเพื่อนอยากจะเตือนเพื่อนเฮ้ยตรงนี้เธอระวังนะอะไรไอ้นั่นมันกำลังปวดท้องอยู่อะ <laughs> หรือไม่ก็อย่างชีหนูก็กำลังหิวข้าวอยู่ <laughs> งานข้างหน้ากูยังทำไม่ทันเลยมึงเอาอะไรมาพูดอีก <laughs>
โยน เห็นแต่เฉลย
เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจแล้ว
เนี่ยเมื่อเราเข้าใจที่มาที่ไปว่าอ๋อมันเกิดจาก เราอะต้องอยู่กับที่แล้วต้องเอาคำสอนพระพุทธเจ้าไว้เป็นหลักเลย
ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เป็นอัตตาเป็นตัววอดตลอด
โอ้หลายอย่างอะที่ออกไปนั่น
สารพัดสารพัน
ตา
ใช่
อุ้ยกำลังแรง
กำลังแรง
คือกำลังรู้ไงรู้ใหม่
ก็เรากำลัง ก็เรียกว่าร้อนวิชา
เราวิชาเข้าใจ
ๆแบกกระบี่ ท่องยุทธจักร
เออ
นี่เริ่มเห็น มันเลยทำให้เรา อย่างนี้มันก็ทำให้หนูถอยลงมา อยู่กับฐาน
เราก็มาอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น
อยู่กับปัจจุบันของเรา
แล้วก็เอาคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นหลักเอ๊ะเขาเปิดใจหรือยังก็คืออาราธนาหรือยัง
อืม
แล้วระหว่างที่เราสอนเขาเนี่ยหรือถ่ายทอดให้เขาเนี่ยเราต้องรู้นะเขามีเวทนาในตัวเขาอยู่ ก็คือ เวลาเขาจะแสดงอะไรออกมาก็ตามเราต้องไม่ปฏิฆะ เพราะเขากำลังแก้ทุกข์เขา เราต้องทำใจยอมรับเคสนี้ด้วย แต่พอสอนไปสอนด้วยความตั้งใจแทบตาย ไอ้คนฟังโยนอะไรโคมออกมา อะไรว่าสอนดีๆทำไมโกรธด้วยอย่างเงี้ย จริงๆเขากำลังแก้ปัญหาให้ตัวเขา
แบบ
เพราะฉะนั้น ให้มองว่า ทุกคนรอบข้างแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะแสดงหรือไม่แสดงแหละทุกคนมีเวทนาในตัวเองกำลังเจ็บปวดทุกคนแหละ
ชัดเจน
นอกจากเจ็บปวดแล้วทุกคนก็ กำลังรับกรรม
มีทุกข์ของเขาอยู่
ที่ได้สร้างไว้ทั้งนั้น
ค่ะ
เนี่ยทำความเข้าใจแบบนี้ อ้าวอย่างอื่นใครส่ง ชีจูมล่ะ
บางวันมันก็สติไม่ทันมันก็หลุดบ้างแล้วค่ะหลวงพ่อ
แต่นี่มาถึงว่าไอ้สติไม่ทันเหตุที่สติไม่ทันเพราะไม่เดินจงกรม ถ้าไม่เดินเมื่อไหร่สติมันก็จะอ่อน นั้นจำเป็นต้องเดินจงกรมทุกคน เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพอสติไม่ทันปั๊บเราก็จะฟาดงวงฟาดงาฟาด หัวหางก็เพราะเรื่องเดียวกันตรงเนี้ย มันสติมาทำความเข้าใจตรงนี้ไม่ทัน ว่าเคสเกิดจากอะไร นะมันเลยฟาด
มันไปเห็นช่วงที่มันหลุดเลยรู้ว่าเออสติเราไม่ทันเราเดินน้อยไป
ไม่เห็นหลุดไปแล้วก็แก้ไม่ได้แล้ว
มันหลุดไปแล้วก็ผ่านไปเริ่มใหม่
เริ่มใหม่รับกรรมไปสิ่งที่ก่อ
รับกรรมไป
ก็คือเหวี่ยงไปหาใครเขาก็โกรธแล้วเราก็เลยโกรธเขา <laughs>
แล้วอย่างที่หลวงพ่อบอกเสมอว่าจะใช้ใครนี่จะต้องมองหน้ามองตาเขาก่อนนะเขาเต็มใจให้ใช้หรือเปล่าอย่างนี้ต้องจำไว้เลยค่ะหลวงพ่อจะใช้ใครใจเขาเปิดไหม
อ้าว ใช่แต่นี้ดูที่เขาเต็มใจเราเนี่ยดูยังไงรู้ไหม
ค่ะ
นั่นคือเพราะคำสอนไงก็คือเขาศรัทธาเราหรือยัง เขาศรัทธา
เขาศรัทธาเราเขาก็ยอม
ยิ่ง ถ้าเขายิ่งขันอาสา ก็ ปล่อยไปให้ได้เลย เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ นี่แหละสำคัญเลย
ก็คืออาราธนานั่นแหละใช้ข้อเดียวนั่นแหละ อาราธนาซะก่อน
ถ้าเขาไม่ศรัทธาเราถ้าเปลี่ยนว่า ถ้าเป็นชีจูมไปเป็นคนนี้เขาศรัทธาจนถวายหัวจนตัวตายเลย
ก็
มันก็เรื่องของเขาอย่างนี้นะก็เรื่องของเขาเราเอาแค่ศรัทธา
เรื่องของเขาเราเอาแค่ศรัทธา เราอย่าไปคิดไปไกลคิดตัวเราคนเดียวนี่แหละ
คิดเราเอาแค่เราพอ
พร้อมหรือยังสมมติคนนี้ยังไม่ศรัทธาคนอื่นยังมี เข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจค่ะ
ถ้าไม่มีเลย ทำเองก็ได้วะ
ทำเองก็ได้
<laughs> เอาอย่างเงินมีอะไรไหม
เพียงขอศรัทธาหลวงพ่อแล้วก็ช่วยในครัวไปวันๆก็ดีแล้ว
ไม่เราก็ทำก็เราต้องทำตามใจเราอยู่แล้ว
แล้วก็ทำ
ใช่ไหมแต่ให้เข้าใจรอบข้างมันเป็นแบบนี้ เข้าใจไหมล่ะ คนรอบข้างแต่ละคนเขามีเวทนาในตัวเขา เขามีปวดหัวปวดฟันเหมือนเราแหละแต่เรามองเห็นว่าเขาไม่มี เราคิดว่าเขาหน้าลอยๆอยู่แต่เขามีอยู่ข้างใน เข้าใจไหมล่ะเหมือนกับที่เรามีแหละ
หนูเองก็ยังตัวร้ายเลย
ฮะ
หนูเองก็ยังตัวร้าย
ก็พอเรารู้ว่าเราตัวร้ายเราต้องทำเดินจงกรมให้มาก
เดินก็ไม่เดินมีแต่ทำแล้วก็นอน
ใช่หรือ ก็ทำงานนี่แหละก็เหมือนกับเดินจงกรมมาแหละ ไอ้ที่เราทำงานเนี่ยมันทำให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน
แล้วหนูก็เดินในครัว
เอ
ไปเดินไป
อ
อย่างนั้นอย่างนี้ไม่มันเดินทำงานด้วยจ้ะ
ใช่ นั่นแหละ เอาค่อยๆไปให้รู้ว่า ข้างๆที่เขาเครียดเราเขาไม่ได้เครียดหรอกเขากำลังแก้ไขในตัวเขา เขากำลังรับกรรมอะไรบางอย่าง หรือเขากำลังปวดหัวตัวร้อนอยู่
เขาเครียดเขาก็ทุกข์หนูเครียดหนูก็ทุกข์
ก็เขากำลังทุกข์นี่เขาถึงเครียด
จ้ะ ต่างคนก็ต่างทุกข์
ต่างคนต่างทุกข์นี่เป็นเรื่องปกติ
จ้ะต่างคนก็ต่างอยากมีสุขก็อยากคลายทุกข์
ถ้าอยากเมื่อไหร่เนี่ยทุกข์
จ้ะ
ไม่ต้องอยากเพียงแต่มีปัญหาอะไรก็แก้ไป นะ เข้าใจนะ
จ้ะ
เขามีปัญหาอะไรหิวก็ไปกินข้าวใช่ไหม อย่างเมื่อกี้ที่ชีหนูส่งอารมณ์อ่ะใช่ไหม ถ้าหิวก็ไปกินไม่ใช่ประทนอดอยู่ งานยังไม่เสร็จดีใจไปข้างหน้า แล้วก็อะไรพอวางได้ พอวางได้หรี่ไฟไปก่อนกินก่อนลองท้องสัก 2-3 ช้อนก็ยังดี เข้าใจไหม
กินเยอะกว่านั้นจ้ะ
พอกินก็ไปดิมันมี อ้าวมีอะไรไหม
มีค่ะหลวงพ่อ
นะ
ไม่มี
อ้าวกินของคนอื่นเขา กินของคนอื่นเขานี่เป็นบุญคุณนะ <laughs> กินทำเขาไงเขาส่งมาลง
โมทนา
ก็พี่เจียวพูดแล้วค่ะหลวงพ่อหนูก็นั่นแหละเมื่อวานที่กระทบกันเนี่ยหนูก็
แล้ว
เมนไม่มานี่ก็เหนื่อยหลวงพ่อหนูก็เลยชนซะเลยไม่รอ
แล้วเป็นไงทำไมต้องชน
รายการเดียวกัน
ก็มันหงุดหงิดอะหลวงพ่อก็มันแบบ
ก็เราก็เลยไม่มาด้วยเหมือนกัน
นี่ก็กำลังเข้าแล้วนี่ก็ยังไม่มา
ดุพันดุทั้งนั้นเลย
เป็นแม่พันธุ์อเมริกันพิบูเลย
หนูเห็น เจ้าไอเนี่ยหนูเห็นตัวเองสมัยก่อน
เป็นพิษบูค่ะ
ก็เลยไปหวังดี
นะ
เป็นพิษบูค่ะ
แต่ไม่มีเขี้ยวแล้ว
ไม่มีค่ะฟันหลอ
แต่กรามยังแข็ง
เห่าเก่งค่ะหลวงพ่อแต่กัดไม่เข้า
ชนอย่างเดียว
มีแรงอย่างเดียวค่ะ
เอาหัวชนอย่างเดียว
อ้าวเมย์มีอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
เห็นไหมเนี่ยให้สังเกตตรงนี้คือแค่ใช่ไหมเนี่ย คือถ้าเรา สายใยหย่อนหย่อนสายใยนี่เราเข้าใจมาแล้ว ให้ไปทำจริงๆให้หย่อนหย่อนไว้ ก็คือรักเราก็รักกับลูกเราผัวเราพ่อแม่เรารักแต่เขาก็มีกรรมในตัวเขา ให้ยืนตัวนี้ไว้มันจะได้ไม่รับปานจะกลืนกิน พอเขาจะเป็นจะตายขึ้นมา เราก็จะทุกข์แสนสาหัสทั้งที่การจะเป็นจะตายของทุกคนทั้งเราทั้งเขาเป็นเรื่องธรรมดา ใช่ไหมมันได้หย่อนโดยธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน ซึ่งเราบอกทำยาก แล้วบอกเนี่ยง่ายที่สุดแล้ว คือความจริง เนี่ยคือความจริงของธรรมชาติเราเถียงไม่ออกอะเราต้องป่วย เมื่อเราก็ต้องป่วย เราต้องเจ็บเราต้องตายเป็นเรื่องปกติ นี่คือเรา แล้วคนอื่นก็ต้องเป็นเหมือนกัน เข้าใจไหมนี่คือกฎอนิจจัง เมื่อเรายอมรับอันนี้ตามความเป็นจริงสายใยมันจะหย่อนเอง เราเข้าใจนะ เวลาสายใยมันตึงก็ เอานี่เข้าไปใส่ แล้วยังมีข้อถ้าใส่พวกนี้ไปแล้ว3ข้อต้อง เจ็บต้องป่วยต้องตายมันยังเอาไม่อยู่เขากำลังรับกรรม เหมือนเราก็กำลังรับกรรม พอเข้าใจยัง กรรมจากสร้างมาในอดีตอย่างเช่นอยู่ดีเดินผ่านไปปั๊บ เจอคนรอบด้านเขาจริงๆเขาพูดไม่ได้ตั้งใจจะมาจดจ่อกับเราหรอก เขาก็พูดต่อว่าใครสักคนแต่มันโดนโป๊ะเข้ากลางใจเราอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า โดนก็จุกเลยเต็มหนึ่งดอกอะไรเงี้ย เนี่ยมันเข้ามา ก็เข้ามาเนี่ยเพราะเรากรรมที่เราเคยสร้างไว้ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเวลาเราเกิดปัญหาคุณอะไรก็ตามจำไว้สองข้อ หนึ่ง เรา ร่างกายเราเนี่ยเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา สองเรากำลังรับกรรม แล้วมันก็จะ เราก็จะได้ไม่สร้างกรรม
ตอบ
ต่อไปข้างหน้า ใช่ไหม
ไม่ตอบ
ของใหม่ที่มันเข้ามาเนี่ยคือใช้มันไปจะได้หมดแต่เราไปต่ออีกมันก็เลยไม่จบไม่สิ้น นะใช้หลักแค่นี้ ก็รวมความแล้ว ถ้าเราเข้าใจนี้สายใยมันหย่อนราคะมันก็จะเบาเรามันยังไม่ไปทำอะไรกับราคะเลย พอราคะมันบางเนี่ย ตอนนี้เราก็จะ สายใยหย่อนไปเราก็จะเห็นเรื่องของปฏิฆะ ว่าแต่ละคนเขากำลังมีกรรมเอาข้อนี้ไปใช้แค่สองข้อนี้นะ ทำไมมันยากเย็นทั้งเลยวะ แค่หมุนสองข้อนี้ให้ได้ก่อน ส่วนที่เราปฏิบัติกันมาแล้วครึ่งชีวิตน่ะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้อะไรนะ เราได้ความเสียสละ เราได้ความเป็นทานของสังขารของร่างกายคือรูป ทางรูปทั้งหมดอะ ไม่งั้นเราจะไม่รู้จักคำว่าให้ นะที่เราทำมาแต่ตั้งแต่เริ่มเข้าวัดเข้าวามาเนี่ยเราจะได้ตรงนั้นคือทางรูป รูปเนี่ยมันคลายไปก่อนเราจะใจเราจะเป็นทาน เราจะเสียสละได้ นะมาจากไอ้ หนึ่งรูปนั่นก่อน พอใจผ่อนคลายทางรูปแล้วอันนี้ ทางใจ อันนี้ทางกายอันนี้ทางใจทางใจเนี่ยมันเริ่มจากราคะ เนี่ยราคะเราก็หย่อนหย่อน เห็นไหมโทสะ ก็เราเข้าใจกันแล้วเอาทีละข้อ นะถ้าเราแยกได้อย่างนี้ เราก็ใกล้ถึงฝั่งแล้ว เนี่ยฝั่งมันเป็นแบบเนี้ย ฝั่งละคนพูดง่ายๆเลยละแต่คนทำมาบอกว่ามันยาก ก็ยากก็เราก็ใช้เวลาตั้งแต่เรื่องรูปหรือเรื่องกายเนี่ย เราทำจนคล่องมาแล้ว หรือเรื่องใจ เรื่องใจนี่ไงเราก็จะมาดูกัน ไอ้ตัวปฏิฆะ ถ้าใจเนี่ยมันอยู่จากการปฏิฆะ เริ่มต้นราคะปฏิฆะ ราคะก็ให้หย่อนไว้ ปฏิฆะก็จะได้
ฟังตาม
มันหย่อนตามจนกระทั่งเห็นว่าปฏิฆะมันมาจากไหน มันถึงเห็นไม่งั้นเราไม่เห็นปมนะตัวปฏิฆะเนี่ย แล้วมันต้องค่อยๆวางราคะจนเบาก่อน เบาก่อนจึงเห็น เอ้ยปฏิฆะมานี่ เราเข้าใจกันผิด เขาไม่ได้ขุ่นเราเขากำลังขุ่นในตัวเขา พอเห็นอย่างนี้มันถึงเชื่อ
ค่ะ
เพราะว่า มันเห็นของเราด้วย
ใช่
มันถึงเชื่อ
ใช่ใช่
เห็นจากอาการตัวเองเป็น
เป็นอาการของตัวเอง
เห็นอาจารย์ตัวเองเป็นครู เอานะหลักมันอยู่อย่างนี้ แล้วเราก็ทั้งวันน่ะเราก็มีอะไรเกิดขึ้น คำว่าทำความเพียรไม่ใช่เหมือนนั่งพุทโธจน ดำดิ่งไม่เอา เนี่ยเราก็เดินไปเดินมาแต่อยู่กับปัจจุบัน มีอะไรกระทบนี่ไงมันอยู่ข้อไหนวะเนี่ยกับปฏิบัติมันเป็นแบบเนี้ยมีอะไรกระทบไปมันอยู่ข้อไหนวะ เข้าใจไหม เอาวันนี้ถ้าใครบูดเลยจริงแล้วเราจะถามว่าแล้วมันอยู่ข้อไหนตอบไม่ได้จะเอาไม้ตีกระบาลให้
เตรียมไม้ค่ะ
ถึงชอบไปถามเจ้าปันว่า
โดนแน่เลย เตรียมไว้ให้
ตอนนี้อารมณ์โทโสหรือโมโห ชอบไปถามเจ้าปัน
ไอ้ปันนี่แสดงให้เห็นได้ชัดมาก เดี๋ยววันไหนหน้าเบี้ยวเดี๋ยวไหนยิ้มค่ะแล้วแต่อารมณ์
คือจะยิ้มหรือจะหน้าบูดมีความหมายทุกอันแหละ คือถ้ามันไม่ออกมาจากใจจริงๆมันแกล้งทำเนี่ยมันก็จับได้ มันจะออกมาจากใจจริงๆอ้าวไปกันเดี๋ยวเราไม่ได้ข้าวกิน